พิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโว ส่งออกแรงงาน สอง เดือนแรกเกือบ สามหมื่น คน คาดทั้งปีมีหลักแสน จับมือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอเจนต์ส่งทำงานสวัสดิการดีรายได้สูง วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายด้านการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีคณะผู้บริหารฝ่ายการเมือง พร้อมด้วยนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติ นายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางาน กล่าวรายงาน สมาคมการจัดหางานไทยไปต่างประเทศ สมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย และผู้รับอนุญาตจัดหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บริษัทร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงาน โดยนายพิพัฒน์เปิดเผยว่านโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านมีงานทำที่มอบไว้ให้กรมการจัดหางานคือ การมุ่งสู่เป้าหมายจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ หนึ่งแสน อัตราภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดมีความคืบหน้าจัดส่งแรงงานไปทำงานต่างประเทศแล้วจำนวน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คน
ก็เป้าหมายของกระทรวงแรงงานเรานะครับ เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราต้องการที่จะส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน อัตรา แรงงานไทยเราค่อนข้างมีทักษะฝีมือ เราก็อยากจะได้ค่าแรงที่ดีกว่า วันนี้การแข่งขันการส่งออกแรงงานไปทำงานในต่างประเทศ มีการแข่งขันค่อนข้างสูงมาก โดยเฉพาะในประเทศในแถบอาเซียนของเรา ซึ่งไม่ว่าจะเป็นประเทศฟิลิปปินส์ เวียดนามนะครับ ประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า แรงงานชาวเมียนมาที่มี skill สูง เขาได้เปรียบเรานะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปทำงานในต่างประเทศ เรื่องของภาษาอังกฤษเขาได้เปรียบประเทศไทยเรามาก โดยเฉพาะเราได้เริ่มเดินทางตั้งแต่ประเทศซาอุดิอาระเบีย แล้วก็มาอาบูดาบี ออสเตรเลีย ถามว่าประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลี พวกเรามีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู บ้างหรือยัง ก็ต้องเรียนนะครับว่าพวกเรามีการลงนามไว้บ้างแล้ว เขาต้องการแรงงานที่ภาคการประมงเนี้ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน อัตรา ก็คิดว่าการที่จะวิ่งเข้าไปสู่เป้า หนึ่งแสน คนก็คงไม่ยาก แต่เมื่อเราต่อจิ๊กซอว์ขึ้นไปที่ประเทศเกาหลีได้ ในลักษณะภูมิประเทศใกล้เคียงกับประเทศญี่ปุ่น ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเราที่เป็นชาวกระทรวงแรงงาน พวกเราคงต้องช่วยกัน แต่ที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าบริษัทจัดหางาน ซึ่งพวกท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีการ เชื่อมกับทางภาคเอกชนของแต่ละประเทศอยู่แล้วนะครับ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าจะขอความกรุณาพวกท่านที่เป็นบริษัทจัดหางานเนี่ยช่วยภาครัฐอีกแรงหนึ่ง ซึ่งถ้าพวกเราช่วยกันในทุกๆมิติ หนึ่งแสนคนผมคิดว่าไม่เป็นการยาก
ด้านนายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า การประชุมมอบนโยบายด้านการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเชิญสมาคมการจัดหางานไทยไปต่างประเทศ ผู้รับอนุญาตจัดหางานเพื่อไปทำงานต่างประเทศ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บริษัท ผู้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ ผ่านช่องทางที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในภารกิจการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ มาร่วมกันหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ภายใต้หลักสิทธิมนุษยชน เพื่อให้การจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม ตามนโยบายจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ หนึ่งแสน อัตรา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบไว้ โดยแรงงานไทยต้องได้รับค่าจ้าง สวัสดิการ และการคุ้มครองที่เหมาะสม รวมทั้งวางแนวทางคงมาตรฐานคุณภาพแรงงานไทย พร้อมเพิ่มพูนทักษะด้านการทำงานให้เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันกับแรงงานชาติอื่นๆ